การเช่าที่ราชพัสดุนะคะ ซึ่งทางสำนักงานธนารักษ์พื้นที่จังหวัดชลบุรีค่ะ มีการจัดพิธีนะคะสำหรับการมอบหนังสือแสดงสิทธิ์การเช่าที่ราชพัสดุ ตามโครงการธนารักษ์ประชารัฐเพื่อลดความเหลื่อมล้ำของทางสังคม และเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชนค่ะ โดยที่วัดช่องแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ คุณยุทธนาหยิมการุณอธิบดีกรมธนารักษ์ ท่านเป็นประธานในพิธีมอบหนังสือแสดงสิทธิ์การเช่าที่ราชพัสดุตามโครงการธนารักษ์ประชารัฐนะคะ โดยมีคุณสมมาตรมณีหยันผู้อำนวยการสูงรักษาราชการ แทนผู้อำนวยการกองเทคโนโลยีการสำรวจและฐานข้อมูลที่ราชพัสดุ ท่านก็กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของโครงการธนารักษ์ประชารัฐนะคะว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่รัฐบาลมีนโยบายการบริหารทรัพย์สินของประเทศ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำของสังคม และเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยจะเน้นให้มีการแก้ไขปัญหาในเรื่องที่ดินที่อยู่อาศัยที่ดินทำกินของราษฎร โดยการรับรองสิทธิ์ในการเข้าครอบครองใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐ เพื่ออยู่อาศัยและทำกินได้อย่างเป็นธรรมและมีความมั่นคง โดยสำหรับกิจกรรมการมอบหนังสือแสดงสิทธิ์การเช่าที่ราชพัสดุของจังหวัดชลบุรีในครั้งนี้นะคะ ก็ได้นำที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนที่ชบ481 ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เนื้อที่ประมาณ 12,484 ไร่ค่ะ ก็นำมาจัดให้ผู้ครอบครองนะคะ เช่าที่ราชพัสดุเพื่ออยู่อาศัยจำนวน 44 ราย เนื้อที่ประมาณ 12 ไร่ค่ะ